นาริตาจัง สวัสดีค่ะ FC หรือยังคะ
น้ำเล็ก
น้ำเล็กๆเหรอ
น้ำเล็กๆที่เปียกเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เนี่ย
อ่ะอันดับแรกต้องสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ อุ๊ย นักเรียนลิตามาแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้วกลับมา
พี่วิ่งเหนือมา
เมื่อกี้ใครมานะ ใครมานะ เอาพูดดีๆเมื่อกี้ใครมา บอก FC เมื่อกี้หนูเห็นใครเห็นใคร ว้ายเขิน <laughs> เมื่อกี้หนูเห็นใคร เห็นพี่อะไร เอาพูดให้ FC ฟังเลยเร็ว FC ไม่รู้นะ ใครนะเมื่อกี้ใคร ใครนะ
ไม่พูดเลย
แม่ไม่พูดให้ลิตาพูดดีกว่าลิตาไม่รู้จักเหรอ
แม่ไม่รู้จัก
โนตัวแล้วเมื่อกี้ใครนะคะพี่อะไร พูดเลย
FC
FC แล้วใครอีกคะ
ดินเนอร์
อ๋อพี่วินเนอร์เหรอคะอุ้ย พี่วินเนอร์ พี่วินเนอร์กลับแล้วพี่วินเนอร์มาเยี่ยมอาน้ำตาล มาเยี่ยมอาน้ำตาล
น้ำตาลนะคะเลย
น้ำตาลป่วยลูก ไม่สบาย
ใครทำคะ
ไม่มีใครทำลูก
ไม่สบายเหรอ
ไม่มีใครทำ น้ำตาลไม่สบายตัวร้อน
ตัวร้อนเหรอคะ
ค่ะ
ต้องไปหาคุณหมอเหรอ
ใช่ค่ะต้องไปหาคุณหมอค่ะ
จะ
บอกน้ำตาลซี่สู้ๆนะ
เหรอ สู้ๆนะไม่ร้องไห้นะ
ค่ะหายเร็วๆนะคะ
ไหนคะนี่
ทำยังไงสู้ๆทำยังไงชูสองนิ้วเหรอ
หนอง ที่ดอกไม้ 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 ที่ดอกไม้
สวัสดีค่ะพี่น้องน้ำตาลนั่นเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะบัดที่นี่เมื่อคืนนี่ เพิ่นนั่นบ่ไหวก็เลย ให้เพิ่นไปหาหมอมาหาหมอหมอตรวจเมืองเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เลยได้นอนโรงพยาบาลนะคะแอดมิดโรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ
โอ้ย
เจ้านี่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปด้วยเพราะว่าเด็กไม่ให้ขึ้นไปเดี๋ยวจะติดไข้กับอาน้ำตาล ติดไข้กับน้ำตาลน้องนาริตาก็อยู่ข้างล่างรอกับคุณแม่คุณพ่อขึ้นไปเยี่ยมพี่นี่ พี่น้ำตาลหรืออาน้ำตาล นาริตาตดบลูขึ้นเหม็นแท้ บอกตดเป็นว่า
เดี๋ยวก็ทิ้งน้องมาก่อนนะคะ
นาริตาตดเป็นว่า เอาบ๊ายบายนี่ไงวินเนอร์อยู่นี่ไง บ๊ายบายเพิ่นมาเห็นวินเนอร์เพิ่นว่าสวัสดีค่ะ
เย้
เห็นไหมวินเนอร์เห็นไหม
วินเนอร์ไปแล้ว
วินเนอร์ไปแล้ววินเนอร์กลับบ้านแล้ว
โน วินเนอร์กลับบ้านอะไรอ่ะ
กลับบ้านแล้วไงลูกวินเนอร์มาเยี่ยมน้ำตาลไง
มันไงคะ
วินเนอร์มาเยี่ยมน้ำตาลแล้วก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ก็กลับบ้านแล้วน้ำตากลับบ้านแล้วเหรอ
ค่ะ
น้ำตาจะกลับบ้านแค่
กลับบ้านแล้ว
น้ำตาล น้ำตาลนอนไหนดีอ่ะ
นอนกับคุณหมอค่ะ
อ้าวแล้วทำมาคุณหมอมาไม่กลัว
ไม่กลัวน้ำตาลไม่กลัวคุณหมอหรอก ลิตากลัวคุณหมอไหม กลัวไหมคะ
หนูกลัวหนูได้ฉีดยาที่เดียวค่ะ
แล้วพ่อบิ๊กล่ะพ่อบิ๊กจะโดนคุณหมอฉีดยาไหมวันเนี้ย
ว่าคุณหมอดูนาริตะฉีดยาเก่งจังอ่ะ
ฉีดยาเก่งจังอะ
นี่นาริตะก็ไม่ฉีดยาเก่งอ่ะนาริตะไม่ลองให้ฉีดยาเลยเนี่ย
ไม่ร้องไห้หรอ
แล้วก็ไม่ลองให้ฉีดยาเลย
ฮะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแม่พาไปหาคุณหมอไปไหม จะได้ฉีดยา
ว้าว
<laughs> กลัวแม่คือว่าพวกกลัว สรุปแล้วกลัวไหม กลัวไหม คุณหมอเถ่าปะ FC เถ่าปะ
ป
บ่ <laughs> FC สวยไหม
สวย
สวยไหม
สวย
สวยมากไหม
สวยเผา
เถ่า <laughs> FC เถ่าบ่
เอพี่เผาไอ้ยาแกจะเขา จะเชื่อแกอย่างเงี้ยมั้ง
เอาลองเพลงให้เพื่อนฟังแหน่ บ่อยากให้อายมีภาระ
ใจ
หยัง
ที่ดี
บ่อยากให้อายมีภาระ
ใจ
ใจ กับผู้หญิงที่มีอดีตเพลงใครอ่ะ
ว่านี้
เพลงป้าหมี
นี่ใช่ปะ
ปากพ่อแดกบ่เป็นคัก บ่เป็นคัก นี่พี่น้อง
หนูนั่งไม่ได้อะ
นั่งทำไมนั่งกับเหมือนกับแม่เหรอ เออนั่นเดี๋ยวจะนั่งได้อยู่นั่น อ่ะนั่งคุยกับ FC สิ
แม่จ๋า
จ๋า
บ้านอันนี้อะไรคะ
อันไหนคะ
บ้านอะไรอ่ะ
บ้านคุณหมอค่ะ
บ้านหมอหลับเหรอ
คุณหมอหลับ
ฮะ หมอหลับเหรอ
หลับค่ะ
จะหาคุณหมอที่สักที
ไปไหมล่ะ
อยากได้แต่
ไปหาคุณหมอไหมล่ะ โอ้ผู้ใดนอโทรเขาเสียงตัดบ่นอบัดนอ
ต้องไปแล้ว
หืม
ที่จะ ไม่ทำไมทง
ฮะ
ไม่ทง
มีธงด้วยเหรอคะ
ไม่ทำไมทง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย แม่แพรก็สวยเนาะจ้าขอบคุณค่ะขอให้น้องน้ำตาลหายไวๆขอบคุณค่ะ อาริตาน่ารักจ้าชอบจังเลย FC เถ่า
โอ๊ยอะไรอ่ะ ไม่คืออะไรเนี่ย
ไปหาคุณหมอจะได้ฉีดยาไปไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ว่า
กลัวเหรอ
มา
เดี๋ยวแล้วหนูให้พ่อไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอจะฉีดยาพ่อไงไหมอ่ะ
ไม่
พ่อจะร้องไห้ไหมนะ
ไม่นะ
พ่อไปเยี่ยมอาน้ำตาลค่ะ
ลงไม่ได้อ่ะ ลงไม่ได้อ่ะ
จะลงทำไมชุบ
โอ๊ยลง
อ้าว เอาไง เอาบ่ เอาไหมเอาบ่าว เอาบ่ โอ้ยเอามองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยากไปหาแม่
โอ้ยกันนี่เดี๋ยวแม่เหยียบตีนแม่
อยากไปหาป้า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวป้าอยู่บ้านค่ะ
อยากไปหา ลุง
หาลุง หาน้องเกียวไหม
แม่
หาน้องเกียวไหม
ไม่อยากไปหาพ่อ
เดี๋ยวพ่อก็มา
พ่อไปไหน
พ่อขึ้นไปหาอาดำอยู่
น้ำตาลน่ะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลล่ะ
น้ำตาลอยู่กับคุณหมอค่ะ
หมอไหนอ่ะ
คุณหมอโรงพยาบาลค่ะ
ที่โรงพยาบาลเลย
ที่โรงพยาบาลมุกอินเตอร์ค่ะ
ช่วยไหมคะ
โอ้หอมจังเลยเนี่ย หอมจังเลยขอจุ๊บทีนึง
ข้าบ้านดิเตอร์ ดูสีไปที่ห้างมันเจ็บเขา
แม่จ๋าใส่ชุดน่ารักจังคุณแม่ไปเสื่อนชุดมาใหายมือไปกรุงเทพแบบพี่น้องไปหอบมา เดี๋ยวจะชุดให้ลูก ลูกสาวกับลูกชาย
แต่ว่า
ตาตีบน้อยตาสร้างแท้
พอได้ ใจ
มองนานๆ
กินต่อไม้ อยากจะ
ถ้าคุยกับ FC ไม่โยนลูกไม่โยนไม่โยนไม่โยนเดี๋ยวคุณหมอตีนะ เดี๋ยวคุณหมอตีนะ เอ้าลุงโอ๊ตลุงโอ๊ตบ๊ายบายลุงโอ๊ตหน่อยเร็วบ๊ายบาย
ลูกออฟไปไหน
ลุงโอ๊ตมาเยี่ยมอาน้ำตาลไงคะ
ไม่ใช่ ไม่อยากไปฉีดยา
ไปฉีดยา
จ้าอ่ะ
เอา
ป้าอยากไปฉีด ป้าอยากไปฉีดยา
เหรอ
ป้าอยาก ไปฉีดยาหน่อย
ไม่กลัวเหรอลูก
ป้าอยากไม่กลัวป้าอยากฉีด ป้าจะฉีดยาเลย
อ๋อป้ายาวฉีดยา เจ๊ตาคือเหม็นเธอลูกหนูขี่หรือตดนี่
บอ
ตดบ่ ตดบ่ โอ้ยเหม็นเว้ย โอ้ยเหม็นอีหลีเด้นี่พี่น้อง ไปขี้ไหม ให้พ่อพาไปเนาะ
ที่
ฮะ
ดูไหน
ห้องน้ำไงลูก
ห้องน้ำอะไร
ชักโครกค่ะ
ชักโครกไข่
ชักโครกคุณหมอไง
ชักโครกคุณหมอไหนอะ
ค่ะ
ชักโครกคุณหมอ ลูกน้องโครกคุณหมอไหนอะ
ค่ะคุณหมออยู่โรงพยาบาลค่ะ คือตดเหม็นคือพอเท่าแท้อันไหนไปเย่ามาแล้วไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวติดเชื้อ จะห้องกะมาบ่ อีลุยเด้
อ๋อนางมากก็คือเติร์ดเนี่ย
ออกมาแล้วเห็นบ่
เออมาออกมาแต่ตอนก่อนมาแล้วกูเติร์ด โอ้โห หนูมาจากเรียนสมบัติลูก
จ้า ไปหายุงเรียนอะกับผ้ามาเลย
ไม่ได้ไปกรุงเทพกับเพื่อนเหรอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
มันหนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
อะไรนะคะ
เนี่ยเหรออยู่โรงพยาบาลหนูมาหาดำเหรอ
พ่อสิ พ่อไปเยี่ยมน้ำตาลอยู่
อ๋อหนูขึ้นไปไม่ได้เหรอคะ
ค่ะ
หนูเป็นเด็กเนาะหนูเขาไม่ขึ้นนะ น้ำตาลเป็นไข้ค่ะ หนูไปเที่ยวไหนมาคะ ไปเที่ยวไหนมา
ป้าไปไหนแล้ว
บอกป้ายาวสิหนูไปกินอะไรมาเมื่อกี้หนูไปกินอะไรมา
ฮะ ป้าเห็นแม่ลงโพสต์อยู่หนูไปไหนมาคะ
หนูไปกินอะไรคะ
ไปไหนมาไปกินอะไรมา
กินมาค่ะ
ไอติมมาค่ะแล้วก็กินอะไรทอดไก่ทอด
ไก่ทอดค่ะ
อร่อยไหมคะ
เปลือกเขาแบบ อันนี้ไม่ให้หนาหัวอีก
ทานเลยค่ะ
ตั้งคือว่าออกมาเดิน
วินเนอร์ห้องก็เมื่อบังหันนี่
โอ้
ขอให้น้องน้ำตาลหายไวๆขอบคุณค่ะ
มันลอยได้เลย มันลอยได้
มันลอยได้หรอ
ไม่
ลูกสาวแม่น่ารักมากๆเลยคนเก่งของแม่แม่
อ๋อหนาหัวสิ
ไปเลย
โอ้ยจะพ้องขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ลุงเถอะ
อ๋อขึ้นไปแล้วเธอไปพอกันก็บีพอดีสัน พี่ตาเราไม่ได้ขึ้นไปเลยอ่ะ เราไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมน้ำตาลเลยอ่ะ ว้ายเบบีก็ให้อยู่ข้างล่างค่ะ จะไปติดไข้หวัดใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ทีนี้
อ้าวกันไปที่ไหน
หลงลูกแม่แพรวสองคน
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปยอจะไป
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เยี่ยมน้ำตาลแล้ว
บ๊ายบายค่ะเจอกันที่บ้านนะคะ เฮ้ย ขาเป็นตาช่าง
แล้ว
ผู้เจ้ามาหาจังม่ง
จอดนอน คนจอดนอนอยู่อันนั่น
อิ่มหลายบ่อิ่มตีหน่อยหลายบ่
ไม่ได้ไปกิน
อ๋อบ่ได้ไปกินน้ำมูใจ
เฮ้ยใครกินไม่กินมาได้ใครกินก็รับอยู่คนเดียว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ แมวบ่มีหมูแล้วเจ้า
ไม่ลานะ
<laughs>
ไปเยี่ยมมาเลย
ไปเยี่ยมน้ำตาลค่ะ คุณแม่นายจ๋ามากรักมากค่ะคุณแม่สวยมากขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าหนูเห็นป้าใหญ่
ปลาใหญ่
ป้าใหญ่
ปลาใหญ่อยู่ไหนลูกปลาใหญ่ๆเหรออุ้ย
ป้าใหญ่
จริงเหรอลูก
ค่ะ
ไหนปลาใหญ่ๆอยู่ไหน
มันหายแล้วค่ะ
มันหายแล้วเหรอ อุ้ยมันหายแล้วเหรอ
มันหายมาไม่กลับเหมือนกับ
เป็นทั้งพี่ทั้งแม่เลยพี่สะใภ้คนนี้น่ารักสุดๆค่ะ
เนี่ยแม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
มีเลือด
มันไม่ใช่เลือดลูกมันเป็นแผล
มัน เป็นแผลเหรอ
เป่าให้แม่หน่อยเร็วแม่เจ็บจังเลยอ่ะ
แม่จะแม่ไปหาหมอ
ไม่ไปค่ะแค่นี้เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ หนูเป่าให้แม่ทีนึงเร็วเป่าให้แม่อีกหน่อยแม่เจ็บแล้วเป่าให้แม่อีกหน่อยเร็ว
แม่
โอ้เก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
ป้าใหญ่ดูนี่
เอ้าปลาจริงๆด้วยเอาพี่น้องเห็นปลาอีหลีมันมาเห็นปลาใหญ่มาสั่นปลาสีส้มเหรอคะ เอ้า ผู้ใดนั่นน่ะ
เล็ก
เล็กกับใคร
กับลูก
เอ้า
มาอะไรอ่ะ
ไข่บันอันหินเหล็กไฟเต็มโรงพยาบาลเลยมื้อนี้
อะไรอ่ะ ใช่เหมือนบ้านแม่ยุ้ยไหมอ่ะ
ตาใหญ่ๆ
โห ตัวเท่าต่อเลย
มันหนูกินข้าวนั้นไม่นานสามกินข้าวมาเยอะเยอะมากเลยค่ะ
เหรอคะโอ้โห
มาค่ะบอกนาริตาหุ่นจากความคักลูกเอ้ยขอบคุณเจนีค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ใช่เหมือนบ้านแม่ยุ้ยไหมอ่ะบ้านมันใช่เหมือนบ้านแม่ยุ้ยไหม
แม่ยุ้ยไปไหนแล้ว
ะ
แม่ยุ้ยอยู่ข้างบน
สวัสดีค่ะแม่ริตาคนสวยแม่เกียวเกียวคนน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ขวัญค่ะ
แม่ยุ้ย ไปไม่สบายไปไหน
ตาใหญ่ๆสวัสดีพี่วิค่ะ
นู่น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 
เอาน้ำตาลบ่ได้ขึ้นไปจ้า มันเป็นไหนล่ะน้ำตาลมันไข้อยู่บ่ล่ะ
ใช่แน่รู้จักว่าเราก็มันแบบ
ขี้หอนบ่
ฟิวไข่ยังมาแรง แบบเป็นไข่วัด ฟิวไข่ยังมาแรง
ไข่ขึ้นยังมาแรงกันบ่
นั่นไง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 
ไข่บ้านใหญ่อันตอนนุซี่เป็นนั่นสิกะ ก็จะส่วงกันหลายมืออยู่พี่น้อง5 มื้อ 5 มื้อ เมื่อกี้ไอ้นุซี่เป็นกะ5 มื้อก็จะส่วงได้ ตื่นบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งพากันอาบน้ำกับพ่อบิ๊กอัน30 นาทีสองคน อันคุณแม่กับเฝ้าอาบน้ำสาหัวในมื้อนี้เราผมบ่ได้วี ก็เลยใส่หมวกมา สาผมแล้วแห่งค่ารถเลยจ้าบ่ได้วี พากันออกมาแล้วก็ไปแวะกินข้าวยวน โรบินสันก่อนหิวข้าวแห้งก็เลยไปแวะกินข้าวก่อนแล้วก็เลย นายตาเพิ่นอยากกินไอติม ไปง้อลูกง้อลูกงอนลูกว่าได้ไปน้ำเมื่อนั้นก็เลยพาไปกินไอติมแล้วก็ซื้อของเล่น อาการ นี่แหละ ออกมา คนไข้ห้อง308ญาติมาเยี่ยมเยอะมาก ค่ะแม่นิดญาติมาเยี่ยมเยอะมาก วินเนอร์กับคุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้วินเนอร์น้องพิงกี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะมาเยี่ยมเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับไปนะคะ เมื่อคืนก็ขอบคุณมาลัยจากแม่แม่บ้านฮักน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลวินเนอร์นะคะฝากมาลัยมาให้น้องฝากมาลัยมาให้น้องก็ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะขนาดว่าน้องไม่ได้ไปแต่ว่าแม่แม่เพิ่นก็เตรียมมาลัยไว้แล้วสินะเพิ่นก็เลยฝากมาให้น้องนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ น้องแพรสวยมากขอบคุณค่ะ คุณเล่นด้วยคุณ เมื่อเช้ามาหอดบ้าน9 โมงพี่น้อง มาถึงบ้าน9 โมงลงเวทีประมาณ6 ทุ่มครึ่งเก็บของเก็บอย่างกับประมาณตี 1ออกมาตี 1ก็มาแวะกินข้าวกินอะไร วิชาค่ะครอบครัวอบอุ่นขอบคุณค่ะมาแวะกินข้าวอยู่ไอ้ปั๊มแล้วก็คุณแม่ ก็เลี้ยงไอ้ตีน้อยเด็กน้อยทีมงานบสุคนทั้งนักดนตรีหางเครื่องนักร้อง พากันไปแวะกินตีน้อยจะกลับบ้านพากันหอดบ้านจากโมงบูแต่ละคนมันเที่ยงคุณบอก ดูตลกสนุกมากเลยจ้ะแม่แพรวมวลมวลขอบคุณค่ะ ที่จริงมันก็ตกซุมือได้จ้าฝนแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นตกแต่ว่าครึ้มอยู่ ครึ้มครึ้มครึ้มเห็นบ่ ฝนก็ตกอยู่ เมื่อคืนเด็กๆเก่งมากขอบคุณค่ะ ซื้อตั๋วเบิ่งย้อนหลังได้เด้อจ้าใครจะซื้อตั๋วชมย้อนหลังนะคะก็อยู่ในรอบ126แล้วกะใครที่อยู่ในรอบ26ในรอบเมื่อคืนที่มาชมไลฟ์สดกะเบิ่งไลฟ์สดวันเสาร์อีกมื้อหนึ่ง รอบนี้ได้ดู2 วันนะคะผู้ใดอยู่ในรอบ126แล้วก็คือได้เบิ่งอีกวันเสาร์วันเสาร์จะเป็นแสงทองฟินแลนด์ปะทะศิลปินภูไทย ปะทะศิลปินผู้ไทย
อยากไป
ชมจากฮอลแลนด์ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
ชุดแม่สวยค่ะขอบคุณค่ะ คุณแม่ใส่ชุดแม่ชีค่ะวันนี้ใส่ชุดแม่ชี ใส่ชุดขาวยังได้เปื่อนโลดเห็นบ่นี่ จ้าลูกจ้าจ้า
แล้ว
ป้าหายแล้วเหรอลูก นั่นไงลูกนั่นไงนู่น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 สีส้มๆอ่ะ
มีปลาอยู่นี่
โอ้โห
มันจะนั่ง มันไม่เยอะ
มันไม่เยอะ
น้ำตาลขึ้นไหมแม่ถ้าน้องหาย
มันไม่เยอะ
ก็น่าจะได้ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่ากว่าจะหอดวันเสาร์กะ อีกเจ้ามืออีกอาทิตย์หนึ่งวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อีก5-6 มื้อ น้องก็น่าจะขึ้นได้อยู่แหละพี่น้อง แต่อาจ จะบ่ได้ซ้อมเต้นน้ำมู น้องอาจจะได้ขึ้นเวทีแบบว่า ไม่โชว์ก็ได้อาจจะร้องเพลงเฉยๆแต่ไม่บ่ได้เต้นนะคะพี่น้องหมายถึงว่า บ่ได้ซ้อมเต้นน้ำ พีแดนเซอร์ น้องอาจจะ ขึ้นไปร้องสินะ
พี่ตามาแล้วไม่ตา
ถ้าน้องไหวได้พี่น้องดูก่อนเนาะเพราะว่าไข้หวัดใหญ่กับค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการรักษานะคะโดนพอสมควรเพราะว่าคนที่เป็นแล้วเมื่อกิน นุชซี่กะ เป็นอาทิตย์ดีใจมากค่ะติดตามมานานตั้งแต่พี่บ้านอายุ บ้านอยู่ฟินแลนด์ขอบคุณพี่ใจค่ะ
พี่ตาโน่โน่โน่
แต่พูดเก่งบ่ได้เที่ยวไซพี่น้องมาโรงพยาบาลมาเยี่ยมน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลไม่สบายใกล้ถึงวันจะซื้อค่ะแม่ โอเคจ้าไพศรีมานี่เด้งเอาคือบ่ซื้อเบิ่งอันของมื้อคืนเนี่ย มื้อคืนนี่ม่วนเด้อสวยมากค่ะขอบคุณค่ะรอบนี้ขอให้น้องน้ำตาลมีเพลงคู่หน่อยนะคะได้เลยค่ะที่จริงเพลงคู่เตรียมไว้ให้แล้วรอบก่อนแต่ว่าน้อง
เยี่ยมแล้วเรียกลงมา
ป่วยก่อนน้องก็เลยบ่ได้ขึ้นเวที
ไม่มีที่นั่งเลย
นั่งรอ
ใช่แล้ว
เย้
เฮ้ยอุ้ยหนักจัง เล็กเอาเลย หนักจังเลยอะตะ โอ้ย มากเลยนะมากเลยนะมาก
เมื่อคืนอ่อนนุชมวนแห้งจ้าขอบคุณค่ะแม่แพรวคือหมอลำซิ่งเบอร์ ขอบคุณค่ะ รักแสงทองฟินแลนด์ทุกคนขอบคุณนะคะเมื่อคืนแม่สวยมากขอบคุณค่ะขนาดเห็นแบบไก่มากเลยจ้าเอาละไทยจ้าจ๋าคือสีเห็นอยู่ไก่คือบ่ไปเบิ่งไกลๆ เอาน้ำตาลไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ ไข้หวัดใหญ่น้องน้ำตาลเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ
มันจะหลุดออกนะ ไม่รู้เขียนของตุ๊กตานะ เรามาดูปลาดีกว่ามา
พระเจ้าอันยานเหม็นน้ำเน่าเหม็นอีดี หลังเวทีหมู่บ้านนี่น้ำเน่าเหม็นแห้ง และอีกอย่างอ่ะถ้าเป็นเวทีลานเบียร์ คนบ่ค่อย อยากเข้าเพราะหยังเพราะ หนึ่ง บ่ให้เอาเหล้าเข้าไปเพราะว่าเพิ่นขายเบียร์ข้างในจังซี่นะเพิ่นขายเบียร์แบบว่า เป็นโต๊ะเบียร์ร้านเบียร์สินะ
แล้วกลับมาอย่าง
แล้วก็สองถ้าเป็นแบบ
เออเอามาอย่าง
เวทีบางคนก็มองว่าเวทีเล็ก
จะไป แต่มัน
ไม่ใช่เวทีวงจังซี่นะค่ะ
ได้ระบาด
แต่บางคนก็หลายเติบได้เมื่อคืนนี้คนก็หลายเติบแต่ก็บ่ถึงกับแบบว่าเยอะมากจนแบบล้นสนามเต็มสนามจังซี่นะ แต่คนก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับเยอะมาก
อ้าว ปลาดูเลย
เมื่อคืนสนุกมากลูกแม่แพรก็จัดเต็มมากขอบคุณค่ะ
ขึ้นปิดแล้ว
น้ำ
น้ำบ่ไหล บ่มีเลย เรื่องสนามปลาเรื่อง
เห็นไหมปลามันหายแล้ว
ปลาหายไปไหนแล้ว
แล้วก็ปลามันนอนแล้วปลา
สนุกมากแสดงได้เยี่ยมมากขอบคุณนะคะ
ปลามานอนแล้ว
กินข้าวยังแพรวพราวกินแล้วค่ะ
บ้านมันอยู่ บ้านปลาไปไหนแล้ว
ติดตามแพรวลำซิ่งคู่เด่นชัย
หายแล้ว
เลยค่ะติดตามแต่ตั้งแต่แพรวลำซิ่งคู่กับเด่นชัยมากหลายขอบคุณค่ะ
ปลาไปนอนแล้วเห็นไหมตอนนั้น
จังหวัดสิได้หามือไปหาไอเด่นอยู่นี่ จะไปหาพี่เด่นชัยอยู่
ตามมาอยู่มาดูแล้วตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ไหมเห็นไหม
แวะไปจ้าแม่หนูปวดหัวไมเกรนขึ้นแต่ก็อยากไปแต่รอ เจอบ่ไหวค่ะไปหอดแม่อยู่หน้าเวทีแล้วจ้า เมื่อหนาไปเจอกันเด้อเมื่อคืนไม่ดูไม่จบอยากดูย้อนหลังแต่ทำไม่เป็นค่ะเขาไปในกลุ่มเลยค่ะไปในกลุ่มเลย อะไรลูกจ้าจ้า
น้ำปลาหาย
น้ำตกหาย น้ำมันหมดเลยลูก ไฟดับค่ะ
ข้าปิด
เขาปิดไฟแล้วค่ะ
เอา ข้าปิดแล้ว
ปิดไฟแล้วค่ะ
เอาข้าปิดน้ำอ่ะ
สนุกมากเมื่อคืนหน้าจอยังยิ้มตามเด็กๆพัฒนากันเยอะมากแม่ยุ้ยต้องดุบ่อยๆ
นี่ต้น
ขอให้น้องหายไวๆขอบคุณค่ะมาลาดพร้าว โอ้ย
เป็นสุดเลย
<laughs> บอกยังไงคือ ที่จริงแพ้ยังไม่ได้เปิดรับงานเด้อจ้าพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่เป็นงานที่เจ้าภาพแบบว่าขอร้องให้ไปให้หน่อย คือบางเทื่อเฮาก็ เพิ่นขอก็คือสิว่าคือสิคักแท้คือสิยิงแท้บ่รับงานจังซี่นะ คือที่จริงน่ะเหมือนเรายังไม่ได้พร้อมที่จะออกงานเพราะอย่างหนึ่งการเดินทาง พอเขาไลฟ์สดทุกวันเสาร์ มาในมื้อน่ะเขาไปวันอาทิตย์เป็นบ่ บัดทีมงานกับพากันเมื่อย หนึ่งการเดินทางอีหยังต่างๆกับบ่ทันได้พร้อม รถจังซี่เฮาก็ไปเช็คแบบด่วนๆเหมือนกับเรายังไม่พร้อมเดินสายจังซี่นะแต่ว่า รับให้พี่หน่อยมาให้หน่อย โอ้ไปไม่ได้หรอกพี่โน่นนี่นั่น ก็เสียสิว่าจังไดก็สิหาว่าเฮายิงเฮา คือสิว่าเจ้าของคักแท้จังซี่นะ เพิ่นเอาเงินจ้างก็บ่ไปก็สิหาว่าจั่งซี้อีกนะ บัดที่นี่ก็เลยเอา ก็หลายๆอย่างก็เลยว่ายังไม่พร้อมหนูเพิ่งคลอดหนูหลังคลอด หุ่นอะไรหนูก็ยังไม่ได้ดีแบบลงตัว เพิ่นก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร อะไรยังไงก็ได้ขอให้แพรวมาสินะแล้วก็ บ่ต้องมาหลายก็ได้เอาแพรวมาก็แดนเซอร์แค่4คนแล้วก็ backup แค่นั้นก็ได้ แล้วก็นักร้องแบบ 2-3 คนก็ได้เนี่ยเจ้าภาพคือต้องการแค่นี้ขอให้แพรวไปสินะข่อยก็เลย จักสิว่าจังใด ข่อยก็หอบไปเบิดบัดนี้หอบไปเบิดทุกคนเพราะว่าคันเอาผู้นึงไปผู้นึงก็เสียใจย่านเขาเสียใจ คันสิเลือกหางเครื่องไป4คน6คน แล้วผู้อื่นล่ะ เฮ็ดอันหน้าซลอเซแลอยู่ก็สิโตนเขา อย่างน้อยๆไปก็คือทุกคนก็ได้ค่าตัวเต็มเบิดล่ะเพราะ